ช่วงนี้นะคะมาติดตามกิจกรรมเนื่องในงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวันวิสาขบูชานะคะไปกันที่จังหวัดนราธิวาสค่ะจังหวัดนราธิวาสได้นำพุทธศาสนิกชนประกอบพิธีทำบุญตักบาตรและมอบรางวัลการสวดมนต์เนื่องในงานสัปดาห์ส่งเสริมการเผยแพร่พระพุทธศาสนาวันวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เมื่อวานนี้ที่พุทธมณฑลจังหวัดนราธิวาส ตำบลลำพู อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ในพิธีทำบุญตักบาตร และร่วมพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะ กิจกรรมส่งเสริมการอยู่ร่วมกันในสังคมพาหุวัฒนธรรม ตามหลักความเชื่อทางศาสนา เนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายฉัตรชัยอุตสาหะ นายวิรพัฒน์ บุญทริก รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนชาวนราธิวาสเข้าร่วมพิธี
ขณะที่พุทธศาสนิกชนชายแดนใต้จำนวนมากครับก็ร่วมส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในวันวิสาขบูชาด้วยนะครับ โดยมีพระสิริจริยาลังการรองเจ้าคณะภาคสิบแปด เจ้าอาวาสวัดตานีนรสโมสรพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และมีพันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรักษ์เลขาธิการสบตเป็นประธานฝ่ายฆราวาสจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพร้อมถวายจตุปัจจัยจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์ ภายในงานมีการมอบรางวัลให้แก่นักเรียนผู้ชนะการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยระดับประถมศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและระดับมัธยมศึกษาตอนปลายซึ่งจะประกวดเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาที่ศูนย์ราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้จังหวัดยะลานอกจากนี้ครับยังมีการถวายผ้าห่มและแห่ผ้ารอบพระพุทธทักษิณมิ่งมงคลพิธีเวียนเทียนและแห่ผ้ารอบองค์พระพุทธองค์พระพุทธทักษิณมิ่งมงคลอีกด้วยครับ